ค่ะ กลับเข้ามาสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Vintage Hit Song ค่ะ เราต่อนะคะ วิวัฒนาการของผ้าอ้อม ในช่วงทศวรรษที่ 50 ผ้าอ้อมสำเร็จรูปเริ่มถูกพัฒนาควบคู่ไปกับการเติบโตของตลาดผ้าอนามัย ในยุโรปและอเมริกาเหนือโดยผู้ที่มองเห็นช่องทางในการพัฒนาผ้าอ้อมสำเร็จรูปคือ วิก มิลส์ ซึ่งทำงานอยู่ที่บริษัท Procter and Gamble เขาได้นำเอาวัสดุที่ใช้ดูดซับของเหลวที่ใช้กับผ้าอนามัย มาทำเป็นวัสดุดูดซับสำหรับผ้าอ้อมสำเร็จรูป เด็กคนแรกที่ได้มีโอกาสใช้ผ้าอ้อมสำเร็จรูปที่เขาคิดคือหลานของชาย โทษค่ะ ของเขาคือหลานชายของเขาเอง ในปีค.ศ. 1969 ผ้าอ้อมสำเร็จรูปยี่ห้อแพมเพิร์ส ก็ได้มีโอกาสออกสู่ท้องตลาดและได้รับความนิยมอย่างล้นหลามเลยทีเดียว แต่การใช้งานก็ยังคงจำกัดอยู่ในกลุ่มประเทศพัฒนาแล้ว เช่น อเมริกา และประเทศในแถบยุโรป ผ้าอ้อมสำเร็จรูปในทศวรรษที่ 50 เริ่มเปลี่ยนวัสดุดูดซับจาก กระดาษทิชชู่มาเป็นเศษเยื่อไม้แบบที่ใช้ในการผลิตผ้าอนามัย แพมเพิร์สเป็นเจ้าแรกที่ทำการพัฒนาผ้าอ้อมสำเร็จรูป ทำให้ประสิทธิภาพของผ้าอ้อมสำเร็จรูปมีมากขึ้นกว่าเดิม แถมยังมีให้เลือกถึง2ขนาดคือ ขนาดกลางและขนาดใหญ่ แต่ขนาดของผ้าอ้อมสำเร็จรูปในยุคนี้ ค่อนข้างใหญ่เพื่อลดการ ซึมเหนอะ ขนาดกลางมีน้ำหนักถึง 65 กรัม เมื่อเทียบกับปัจจุบันผ้าอ้อมสำเร็จรูปมีน้ำหนักประมาณ 20 กรัม และในตอนนั้นผ้าอ้อมสำเร็จรูปยังไม่มีเทปกาวในตัว จึงทำให้การใช้งานยังคงไม่สะดวกมากนัก ในทศวรรษที่ 70 ช่วงยุคนี้ถือได้ว่าเป็นยุคของผ้าอ้อมสำเร็จรูป การใช้งานเริ่มแพร่กระจาย ออกสู่หลายๆภูมิภาคในโลก จำกัดอยู่แค่ประเทศพัฒนาแล้วเหมือนอย่างที่ผ่านมา นอกเหนือจากบริษัท Procter and Gamble ก็ยังมีบริษัท Kimberly-Clark เป็นคู่แข่งสำคัญทำให้การพัฒนาอย่างรวดเร็วและราคาของผ้าอ้อม สำเร็จรูปก็ลดต่ำลงด้วยในปีค.ศ. 1970 บริษัท Johnson and Johnson คิดค้นการใช้แถบกาวกับผ้าอ้อมสำเร็จรูปทำให้ใช้งานสะดวกขึ้น ขณะที่วงการแพทย์เห็นว่าขนาดที่ใหญ่เกินไปของผ้าอ้อมสำเร็จรูป อาจก่อให้เกิดกับ โทษค่ะ อาจก่อให้เกิดปัญหากับกระดูกระหว่างขาของเด็กทำให้เกิดการโก่งงอ ผ้าอ้อมสำเร็จรูปทศวรรษที่ 80 บริษัทต่างๆ เริ่มพัฒนารูปแบบของผ้าอ้อมสำเร็จรูปโดยการทำให้ ข้อตรงส่วนกลางลักษณะเหมือนนาฬิกาทราย แทนการทำเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมแบบเดิมเพื่อให้เด็กสวมใส่สบายมากขึ้นและในปี 1983 แถบกาวถูกเปลี่ยนมาเป็นยางยืดแทน เพื่อเพิ่มความกระชับแบบสบายในขณะสวมใส่ โดยช่วงแรก ยาง ยืด ถูกใช้สำหรับส่วนขาก่อนมาด้วยจึงพัฒนาในส่วนเอว ตามมาด้วยการใช้สารดูดซับแบบพิเศษ ซึ่งมีชื่อทางเคมีว่าโซเดียมโพลี อะริเลต ที่มีความสามารถในการดูดซับของเหลวปริมาณมหาศาล ในช่วง ทศวรรษนี้ ทำให้ผ้าอ้อมสำเร็จรูปเริ่มมีขนาดบางและน้ำหนักน้อยกว่าเดิม สามารถใส่ได้ง่ายขึ้นประสิทธิภาพในการดูดซับเพิ่มขึ้น ในปี 1990 ได้เริ่มมีการนำเส้นใยพิเศษที่ผลิตจาก โพลีโพร พิลีนมาทำเป็นแผ่นชุบ ชั้นใน ซึ่ง เป็นส่วนที่สัมผัสผิวของทารกโดยตรงปัสสาวะของทารกจะซึม ผ่านเส้นใยนี้ลงไปสู่ส่วนดูดซึบ โทษค่ะ ลงไปสู่ส่วนดูดซับที่อยู่ด้านใน เส้นใยนี้ไม่ดูด ซับความ เส้นใยนี้ไม่ดูดซับความชื้น จึงทำให้ผิวสัมผัสแห้งเหมือนเดิม ยังไม่สวมถึง ลูกเล่นต่างๆไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มสารสกัดจากว่านหางจระเข้สารปกป้องผิว เพื่อลดการเป็นผื่น คันของเด็ก และตัวชี้ บอกความเปียกชื้นได้ถูกเพิ่มเติมเข้าไปเพื่อตอบสนองความต้องการของคุณพ่อคุณแม่ให้มากขึ้น และในอนาคตคงมีผ้าอ้อมสำเร็จรูปที่มี โทษค่ะ และในอนาคตมีผ้าอ้อมสำเร็จรูปที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมที่ทำจากวัสดุย่อยสลายทางชีวภาพได้ ช่วงสุดท้ายของรายการ นี้ จากที่เล่ามาข้างต้นก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ค่ะหมดเวลาของรายการ Vintage Hit Song แล้วค่ะสวัสดีค่ะ